สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ MFC story มาชวนเพื่อนๆเล่นเกมค่ะ เรามีแบงค์พันอยู่หนึ่งใบนะคะ เราจะเล่นเกมอะไรกันดีเนาะอ๋อ นึกออกแล้ว เพื่อนๆคะ ตอนเด็กๆเคยเล่นเกมจับผิดภาพไหมคะ วันนี้ MFC story จะมาชวนเล่นค่ะ MFC จะมีภาพมาให้สองภาพนะคะ ในสองภาพนี้จะมีภาพจริงกับภาพ ปลอมค่ะ ดูซิว่าอันไหนเป็นของจริง อันไหนเป็นของปลอม โดย MFC story จะระบุเลขกำกับไว้นะคะ เลขหนึ่งกับเลขสอง ให้เพื่อนๆเดาค่ะ ว่าตัวไหนเป็นของจริง และตัวไหนเป็นของปลอม แล้วจะมีเฉลยให้ตอนท้ายนะคะ มาดูเลยค่ะ ทดสอบสายตาค่ะว่าไหนจริง อันไหนปลอมค่ะ ค่ะ แล้วมาดูข้างบนกับข้างล่างนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง ดูซิตัวไหนเป็นของจริงและตัวไหนเป็น ของไม่จริงค่ะ โดยที่เพื่อนๆสามารถเอาแบงค์พันในกระเป๋าตังเรามาดูเปรียบเทียบได้เลยนะคะ และดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ เรามีให้ดูหลายช็อตค่ะ พอดูเสร็จแล้วมันจะมีเฉลยอยู่ท้ายคลิปนะคะ และบอกจุดที่ว่าต้องดูว่ามีอะไรบ้างที่ควรจะสังเกตนะคะ MFC คิดว่ามันคงไม่ยากจนเกินไปนะคะ ค่อยๆดูค่ะ มันมีจุดไหนตรงไหนที่แตกต่างกัน ดูไม่ยากหรอกค่ะ ถ้าเรามีแบงค์จริงอยู่ในมือเรานะคะ เราก็เทียบดูค่ะ พอเราดูจนคล่องแล้วนะคะ มันก็จะเป็นผลดีต่อตัวเราค่ะ เพราะว่ามันสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ คือเราสามารถที่จะเห็น จุดแตกต่างของแบงค์จริงกับแบงค์ปลอมได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ชำนาญยิ่งขึ้นค่ะ พอถึงเวลาเราจับหรือสัมผัสเราจะรู้ทันทีว่าตัวไหนจริงหรือตัวไหนปลอมค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆเจอบ้างไหม เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะคะ ข้อจุดสอง ทุกข้อ เป็นแบงค์จริงค่ะ ส่วนจุดหนึ่งทุกข้อเป็นแบงค์ปลอมค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะ แล้วหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับมันนะคะ แล้วก็มีผลงานของเด็กน้อยค่ะ ฝากมาให้มาจับผิดด้วยค่ะ ดูนะคะสีภาพนี้มีตัวไหนมีที่แตกต่างกันบ้าง แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วจะหาเกมใหม่ๆมาเล่นด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม บ๊ายบาย